คลิปนี้นะครับเราจะมาดูรายละเอียดของสลาก ธกส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง 6 นะครับที่จะเปิดขายกันในวันที่ 20 สิงหาคม 2564 นี้นะครับใครสนใจสลากชุดนี้อยู่เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านในกันครับ
กดติดตามช่องโฮปดูนะคะ
สลากออมทรัพย์นะฮะก็จะเป็นวิธีการออมวิธีการหนึ่งที่หลายๆคนให้ความสนใจนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะได้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากแล้วนะครับมันก็ยังได้ลุ้นรางวัลไปในตัวด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ทาง BY Station เนี่ยก็จะมีสลากชุดใหม่ของธนาคาร ธกส.นะครับมาให้เพื่อนๆได้รู้รายละเอียดกันว่าเป็นยังไงใครสนใจเข้าไปดูกันเลย ในสลากออมทรัพย์ ธกส.ชุดนี้นะครับจะชื่อว่าเกษตรมั่งคั่งชุดที่ 6 นะฮะก็จะเปิดขายด้วยกัน 2 ช่วงนะครับโดยช่วงที่ 1 ก็จะขายกันวันที่ 20 สิงหา 2564 นี้นะครับส่วนช่วงที่ 2 นั้นก็ 18 สิงหา 2564 นะครับโดยเปิดขายช่วงละ 50,000 ล้านบาทนะครับใครสนใจก็ไปดูตามช่วงที่เขาแจ้งนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในตัวของสลากอันนี้กันนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับสลากชุดนี้เนี่ยจะเป็นสลากที่ จะขายหน่วยละ 100 บาทนะฮะอายุรับฝากคือ 3 ปีนะครับโดยที่จะถูกรางวัลเนี่ยทุกๆเดือนเลยนะครับในรอบ 3 ปีก็คือออกรางวัลทุกวันที่ 16 นะฮะ โดยนะครับดอกเบี้ยที่เราจะได้รับนั้นนะครับก็คือถ้าเกิดฝากครบ 3 ปีนั้นจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ 0.15 บาทก็คือ 15 สตางค์ต่อ 100 บาทนะครับเมื่อครบ 3 ปี ซึ่งถ้าตีเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากก็คือ 0.05% ต่อปีนั่นเองนะครับซึ่งจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราฝากไม่ครบ 3 เดือนเนี่ยฮะจะถูกหักด้วยนะครับถ้าเกิดเราไปถอนก่อนก็คือถูกหักหน่วยละ 2 บาทก็คือถ้าเกิดเราฝากวันนี้แล้วเดือนหน้าเรานำไปถอนเลยนะครับจะเหลือแค่ 98 บาทนั่นเองนะฮะ การออกรางวัลก็คือทุกวันที่ 16 ของเดือนเลยนะครับ อันนี้ก็ใครอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ของ ธกส.เขานะ basac.co.th นะครับ ต้องการจะซื้ออันนี้ก็ซื้อได้ 2 วิธีก็คือไปซื้อที่ ธนาคาร ธกส.ได้ทุกสาขาเลยหรือใครมีตัวแอปพลิเคชันของทาง ธกส.เนี่ยก็สามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับ ถัดไปนะครับเรื่องของรางวัลนะฮะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนสนใจนะครับซึ่ง ตัวสลาก เกษตรมั่งคั่งชุดที่ 6 นี้รางวัลที่ 1 อยู่ที่ 10 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ ถัดลงมาจาก 10 ล้านก็จะเป็นห่วงที่ไกลเลยก็เป็น 5,000 เลยรางวัลที่ 2 รางวัลที่ 1 ต่างหมวดคือ 10,000 บาทนะครับก็เอาไว้ลุ้นรางวัลใหญ่ๆจังๆกันเลย 1 รางวัล 10 ล้านบาทสำหรับการซื้อครั้งนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คนถามกันมามากเลยก็คือแล้วซื้อเท่าไหร่ถึงจะถูกทุกงวดนะฮะ การซื้ออันนี้ถ้าผมดูจากรางวัลอันนี้รางวัลน้อยที่สุดของเขาคือเลขท้าย 3 ตัวนะครับหมุน 2 ครั้งก็หมายความว่า ชุดหนึ่งจะถูก 20 บาท ถ้าคุณซื้อครบ 1 ล็อตมันก็คือ 100,000 บาทนั่นเอง 1,000 หน่วยคุณก็จะได้ 20 บาททุกเดือนนะ ถัดไปนะครับอีก step หนึ่งก็คือมีเลขท้าย 4 ตัวอยู่นะครับที่ 50 บาท ก็คือถ้าเกิดคุณซื้อจาก 10 จาก 100,000 บาทเป็น 1 ล้านบาท ก็จะถูกแน่ๆทุกเดือน 250 บาทนั่นเอง ใครนะครับที่เล็งยอดเงินประมาณนี้ไว้อยู่ก็สามารถที่จะซื้อประมาณนี้ก็ได้ก็จะได้รางวัลแน่ๆทุกเดือนไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ยังได้ลุ้น 10 ล้านบาทไปในตัวด้วยนะ ใครสนใจก็ไปติดต่อซื้อกันได้ที่ธกส.ทุกสาขาหรือไปสมัครแอปพลิเคชัน A-Mobile แทนธกส.ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมีการเปิดขายก็สามารถที่จะซื้อได้ทันทีที่บ้านผ่านแอปโทรศัพท์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe ให้ BY Station ของเราด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้เพื่อให้เราได้ทราบด้วยว่าคุณเข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วก็ชื่นชอบวิดีโอของเราด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ